ฮัลโหล สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sun Zoo ใน อี พี ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปพร้อมกัน Have fun together let's go โอ้ เปิดมาก็มีสัตว์ที่แลกได้ใหม่นะครับ เดี๋ยวใน part นี้นะครับ เราจะทำกรงของอาน้องเป็ดกันนะครับ นี่น่าจะเป็ด เป็ดไม่ใช่สัญลักษณ์ของประเทศแคนาดา แต่เรามีมันบนเหรียญด้วย อืม จริงๆมันก็คือคนโง่ๆต่างหากล่ะ แต่ช่างเถอะ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แล้วก็อีกตัวนั่นก็คือน้องแบดเจอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ย มีหมู หมูทองคำ <laughs> อย่างเจ๋ง เดี๋ยวเอาหมูมาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ไฮยีน่าอยู่นี่ เอ่อ ผมรู้สึกว่ากรงน้องไฮยีน่าเนี่ย ช่องว่างเนี่ย ไม่เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายสำมะโนครัวบริเวณนี้แล้วก็ทำเป็นกรงแล้วก็ยาวมาตรงนี้ ฟึบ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 โอเค ผมจะย้ายถังขยะมาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า หนึ่งอันนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ต้องย้ายด้วยนะครับ อ่า ย้ายขายใส่แมวมาไว้ตรงนี้ ที่พักพนักงานนะครับ ห้องน้ำมาไว้มุมนี้ ที่เหลือเราจะได้ย้ายข้าวของต่างๆออกไปได้ เอ่อ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เครื่องน้ำดื่มมาที่หน้า อันนี้เลยนะครับ จีโนม อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ย้ายตามมา โอเค สิ่งต่อมาก็คือพวกต้นไม้นะครับ อืม มีก้อนอึอะไรอยู่ตรงนี้หนึ่งอันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการแปลงกรงของน้องไฮยีน่านะครับ เพราะมันแออัดครับ พอน้องแออัดเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกไม่ดีเหมือนที่เราแออัดนะ ถ้าขยายกรงขนาดนี้เนี่ย น้องจะพอใจหรือเปล่า แล้วก็ทางเข้าอยู่บริเวณตรงนี้ดีไหม หรือมุมนี้ดี มุมนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่ความร้อนก่อนว่ามันชนไหม อันนี้ไม่สามารถเดินทะลุมาได้ เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกเอาไว้ตรงนี้หนึ่งต้น หัวมุมหัวมุม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะเก็บงานให้เรียบร้อย วันนี้นะครับเราจะทำกรงของน้องเป็ดกัน เริ่มจากการวางกรงตรงนี้เลย รู้สึกว่าร้านขายสายไหมเนี่ย เราเอามาใส่แถบๆนี้ได้ไหม แน่นไปหมดแล้วนะครับ แน่น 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 แน่นเลย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้จะได้เป็นพื้นที่ว่างนะครับ เดี๋ยว อ่ะ กรงของน้องเป็ดก่อน เริ่มจากตรงนี้ เข้ามานี้ ยึกยักมา โอเค ทะลุมานี่ ปั๊บ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมลืมดูเลยว่าเป็ดกับ badger นี่อยู่ในพื้นที่ไหน กรงหญ้า แล้วก็ badger ก็หญ้า โอเค badger ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเว้นที่เดินไว้ จุดหนึ่งแล้วกัน โยงมา โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทางเข้ากรงก็จะอยู่ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาน้องๆมาเลย มาแลกกับน้องหมูนะครับ ถ้าตัวไหนไม่มีเดี๋ยวเราใช้เทคโนโลยีเราโคลนเอา โอเค กับสวนสัตว์ badger พื้นที่เพียงพอแล้วก็อย่าลืมที่จะเอาน้ำ น้ำตรงนี้ไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการ สร้างปั๊มน้ำขึ้นมา นี่ปั๊มน้ำเรา ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดด้วยนะครับ เรามีปั๊มน้ำรักธรรมชาติอยู่ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาติ ผมลืมของเล่นเนาะ แต่ก็ต้องต้องรอน้องเดินทางมาประมาณหนึ่งวันนะครับ ได้อยู่ เอาบอลสีแดงไปเลย ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เรามีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ อย่าลืมว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ย เราจะมีการเก็บ เงินนะครับ เมื่อเราขยายเนี่ย เห็นไหมพื้นที่ที่ใช้ไปเนี่ย มันก็ขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใช้นี้ไปก่อน ของเล่นสัตว์กรงไหนไม่เพียงพออีก กรงนี้ โอ้โห ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวทำการ บริจาคน้องๆออกไปก่อนนะครับ เพราะของเราเนี่ย อันนี้ อันนี้เก็บไว้ ของเราเนี่ยค่อนข้างจะ หนาแน่นพอสมควรนะ ตัดต่อไหม ตัดต่อ นี่ละกัน ห้าวันได้อยู่ ใช้เป็นห่านกับงู อ่า เฮ้ย เดี๋ยวดิผมชอบไอ้ตัวนี้จัง เป็ดอู๊ด <laughs> น่ารักอันเนี้ย ประมาณนี้ เดี๋ยวรอวันอาทิตย์ผ่านไปนะครับ แล้วเราก็จะเอาเงินที่เราได้มาเนี่ย ไปอัพรถบัสกัน ผมปลดล็อกอันนี้มาใหม่นะครับ นี่รถบัสนะครับ แล้วก็ไปดูมาละ มันประมาณคันละ หนึ่งหมื่น นะครับ เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวปลดล็อกอันนี้ก่อน แล้วก็อะไรดี ของเล่นไหม เอาแพ็คตกแต่งซะหน่อย อ่า ไฟ โอเค ขยายเวลาเข้าไป แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม ประมาณนี้นะครับ มีแต้มปุ๊บเราจะมาอัพอันนี้นะครับ ศูนย์รีไซเคิล แล้วก็สิ่งที่เราจะทำอีกก็คือ ศูนย์ปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาตินะครับ เราแค่รอค่าความดีของเราเนี่ย พุ่งสูงขึ้นไป มันอาจจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็เอาเวลาของเราเนี่ยมาตกแต่งสวนดีไหม ซุ้มทางเข้านะครับ อ้าว เดินเข้าได้ทางเดียวเลย คราวนี้เข้าได้ทางเดียวนะครับ <laughs> ไฟกลางคืน โอเค เมื่อเราแบบอัพ perk กลางคืนมาเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้มันปิดประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ เราต้องอย่าลืมที่จะติดไฟให้ลูกค้าของเราด้วย ไม่เช่นนั้นจะมีการประท้วงเกิดขึ้นได้นะครับ อ่า ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวัน ตัวเลือกสำคัญ ข้อเสนอที่ผิดศีลธรรม อาหารสัตว์ชิ้นใหม่ เฮ้ย ฉันได้ยินว่าคุณทำธุรกิจมืดด้วยใช่ไหมล่ะ เราเนี่ยน่าทำธุรกิจมืด ส่วนสัตว์เราเนี่ยออกจะเป็นคนดีนะครับ เขาบอกว่านี่ช่วยทำลายหลักฐานให้พวกเราทีสิ โยนศพลงไปให้สัตว์แทะกิน ไม่มีใครรู้หรอก ตกลงไหม <laughs> ก็คือเอาซากศพไปให้น้องหมู แล้วน้องหมูก็กินจนอ้วน <laughs> ได้เงินห้าร้อยนะครับ แล้วก็ได้ค่าความชั่วมาอีกห้า ปฏิเสธแล้วกัน อืม น้องๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอดูวันนี้ว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง มีไฮยีน่ากับคาปิบาร่า ไฮยีน่ามาใส่เลย แล้วก็คาปิบาร่า มีซุ้มตรงนี้ซะหน่อยนะครับ ตกแต่งเพื่อความสวยงามได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ติดป้าย โอ้ มันไม่ perfect fit เลยเนาะ งั้นเราก็ย้ายนี่มาสิ แล้วก็ใส่เป็นพื้น นี่ให้มันเหมือนกัน ปั๊บ เราก็ตกแต่งด้วยซุ้ม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ซุ้ม ปั๊บ ทะลุหลายซุ้มเลยคราวเนี้ย <laughs> อ่า เยอะเกินนะบางทีอะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ติด ของตกแต่งนะครับ เขาบอกว่า สร้างของตกแต่งมากกว่านี้ ผู้คนกำลังออกจากสวนสัตว์ของคุณ เพราะมันไม่น่าดึงดูดเลย เดี๋ยวนะ ผมว่าเราต้องไปปลดล็อกไหม ปลดล็อกแพ็ค แพ็คที่มันน่าดึงดูดมากกว่านี้ ตอนนี้เราก็มีแต้มประมาณสิบเอ็ดเลยนะ แต่สิ่งที่เราจะวางแผนไว้ก็ <laughs> ล่มจมไป โห ร้านขายลูกโป่ง น่าสนใจเนาะ อ่ะ เอามาก่อนแล้วกัน ตอนนี้มันค่อนข้างจะว่างนะครับ ผมว่าจะสร้างเป็น เขาเรียกว่าอะไร การค้าดีไหม อันนี้เป็นพื้นที่ใหม่ ใส่เป็นรูป ไม้ไว้ โอเค คือตอนนี้แบบไปเรื่อยแล้วอะ ตกแต่ง อ่า ได้แหละ แล้วผมก็จะทำ อันนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น มีที่พักผ่อนของพนักงานนู่นนี่นั่นด้วย วันอาทิตย์ โอเค สรุป ตอนนี้เรามีรายได้ที่เยอะมาก มีที่ดินขั้นต่ำสิบสองแปลง นี่คือภารกิจเรานะครับ ที่ดินขั้นต่ำสิบสองแปลง เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะซื้อ นี่ครับ รถบัส คันละหมื่น หนึ่งหมื่น สองหมื่น อ่ะ ลองดู แล้วก็มีภารกิจหนึ่งอันนะครับ เสร็จ นี่ไง ซื้อรถบัส อ๋อ ได้เงินมาอีกหนึ่งพัน อ่ะ พอดีเลย เดี๋ยวซื้ออีกคัน นึงละกัน นี่ไง ซื้ออีกหนึ่งคัน วันใหม่แล้วเราก็ไปดูสัตว์ที่สามารถ เอามาอยู่ในกรงเราได้ มี งูห่าน โอเค เหมาเหมาเหมา เอาน้องงูมาอยู่ในกรงนี้ แล้วก็ห่าน คาปิบาร่า อ่า ของเล่นสัตว์ไม่เพียงพอนะครับ กรงไหนเอ่ย กรงนี้เหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตัวไหนอายุเยอะ นะ อืม อ่า ออกไปเลยสามตัว ตรงไหนอีก ตรงนี้ด้วยนะครับ อ๋อ เพิ่งเอามาเพิ่มเลยนะเมื่อกี้ โห มีแต่แบบ ตัวที่กำลังหนุ่มกำลังแน่น อ่ะ มีสัตว์ที่เกิด โอ้ย ขยะ พนักงานไปไหนอะ คุณลุงพะโลง คุณลุงพะโลงกำลังทำงานอยู่ใช่ไหม ดูสิ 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 ถังขยะ อ๋อ จริงด้วย โอ้โห ตรงนี้มันแหว่งนะครับ ก็เลยทำให้พนักงานเราเนี่ย ไม่มาเก็บนะครับ อ่ะ เขียวชุ่มฉ่ำเลยคราวเนี้ย อ่ะ เชิญเลย เชิญเลย ต้องครอบคลุมดีๆนะครับ อ่ะ เรามายุ่งกับเกี่ยวกับตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นโซนอีกโซนนึงแล้วกันนะครับ เราเดินเข้ามาเนี่ย เราจะเจอประชาสัมพันธ์ ดีไหมเนี่ย หรือเอาประชาสัมพันธ์ไว้ไหนดี ไว้มุมนี้แล้วก็ขยายร้านอันนี้มานี่ไหม มาไว้ข้างร้านพิซซ่า แล้วก็มีประชาสัมพันธ์ซะหน่อยนะครับ หายไปไหนละ อืม สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ นี่ประชาสัมพันธ์ โอเค แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ บริเวณนี้ เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับคนที่เดินมาซื้อกับข้าวของกิน แล้วก็อย่าลืมที่เราจะสร้างอันนี้ด้วยนะครับ ถังขยะ และตู้ เอ ที เอ็ม คนจะได้มาเบิกเงินเยอะๆ <laughs> อ่า มีตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้ด้วยนะครับ สองที่ข้างตรงนี้ก็ต้องมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย สะดวกสบาย ตอนนี้เราต้องกระจายตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับ หน้าป้าย อืม ตรง ตรงไหนดี แน่นไปหมด อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้มีคนนั่ง อ่ะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกที่นึงก็คือตรงนี้ หน้านี้ด้วย โอเค ทำไมขยะมันยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราดูก่อน ถังขยะครอบคลุมนะครับ นี่ไง ไม่ครอบคลุมตรงนี้ ไม่สิ ก็ครอบคลุมนะ ไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ทำความสะอาดให้เรา หรืออาจจะเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเลย อืม ตอนนี้ผู้คนเราก็กำลังเดินทางมา หรือว่าผมวางทางของลุงพะโลงไม่หมด นี่ไง ก็ ก็หมดนะ เรียบร้อยดีนะครับ อ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาต่อกับอันนี้ของเรา ตอนแรกว่าจะทำจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำสักที มันหายไปช่องนึงเนาะ ถ้าได้อีกช่องนึงก็ เพอร์เฟกต์เลย งั้นเอาเป็นแก้ไขกรงแล้วกัน รอถึงตอนเช้าก่อน อ่ะจบไปอีกหนึ่งวันนะครับ กำไรติดลบนี่เราไปซื้อรถบัสนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ อ่าเดี๋ยวย้ายตรงนี้มาหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขกรง เปลี่ยนรูปร่างเริ่มจากตรงนี้ เอาของเล่นย้ายด้วย ของเล่นสัตว์ ย้ายไงเนี่ยอ่าโอเค ย้ายมาแล้วก็เปลี่ยน รูปร่างนะครับนะมาตรงนี้ยาวมานี่ คนจะดูได้ไหมเนี่ยช่องนี้ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ว่างสองช่อง ไม่รู้จะว่างไว้ทำไมนะครับ อ่า เดี๋ยววางพื้นเพื่อความสวยงามก่อน เก็บงานเก็บงาน เก็บงานพื้น โอเค สวยงาม หลังจากนั้นเราก็สามารถ วางอันนี้ได้แล้วนะครับ นี่ไง มีป้ายป้ายขยับมาอ่า ตรงนี้ สร้างเป็นอะไรดีธงอีกสักหนึ่งแล้วกันแล้วก็ ใช้พุ่มไม้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงามคนจะได้เดินทะลุมาตรงนี้นะครับ อ่า เผื่อเผื่อเมื่อยเผื่อเมื่อยเดี๋ยวต้องมีเก้าอี้ให้ด้วยหนึ่งอันโอเค อ่า เดี๋ยวแบบโอ้ยเดินมาไกลจังเลยเนี่ยข้างบนก็ยังไม่มีอะไรขายนะรอก่อนนะครับรอก่อน อย่าลืมที่ไปดูสัตว์แลกเปลี่ยนด้วยนะครับในแต่ละวันเนี่ยจะมีน้องๆออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับพยายามเช็คอายุไข เพราะตอนนี้เรายังไม่มีเตาเตาเผาเนาะ ถ้าแบบกระต่ายของเราเสียเมื่อไหร่แล้วโอ้ หายนะ จะเกิดมาเลย เพราะเวลาเผาทีเนี่ยมันจะเผาไม่ทันนะครับ พยายามดูนี่ไง ถ้าอายุเยอะก็ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็พยายามอันนั้นไปก่อน อืมไฮน่าเป็นไงบ้าง ยังได้อยู่นะครับแล้วก็น้องงูเป็นไงโซนตรงนี้ จะเอาเป็นอะไรดี รถไฟใต้ดินไหม ถ้ารถไฟใต้ดินเนี่ยผมจะ ต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ รถไฟใต้ดินมันคืออันนี้ครับ นี่ แล้วก็ ขนส่ง นี่ไง อีกชุดนึงตรงนี้ อ่า รายงานข่าวนะครับ เนื่องจากสวนสัตว์เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ฝ่ายบริหารจึงได้ลงทุนร่วมกับการพัฒนาเครือข่ายการคมนาคม ใต้ดินความเร็วสูง และขณะนี้พร้อมที่จะเริ่มการก่อสร้างแล้ว โดยการสร้างรถไฟใต้ดินจะทำให้ลูกค้าของสวนสัตว์สามารถ ไปได้ทั่วสวนสัตว์ในชั่วพริบตา ก็คือเหมือนวาร์ปจากจุด A ไปจุด B อย่างเงี้ย เออ ก็เจ๋งนะ ผมว่า ได้เลยได้เลย โอ้ part นี้ถือว่ามี การพัฒนาที่ เยอะขึ้น <laughs> เดี๋ยวเราสร้างรถไฟใต้ดิน เพราะมันมี quest ด้วยเนาะ รถไฟใต้ดินเนี่ย อ่ะ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้อีกสัก หนึ่งจุดไหม เดี๋ยวนะ เวลาคนเข้ามาแถบแถบนี้ก็เดินได้ทั่วถึงอยู่ แต่ถ้าเข้ารถไฟตรงนี้นะ เอามาโผล่สัก ตรงนี้ก็ได้นะครับ โผล่สักตรงกลางนี้ไหม แล้วข้างๆก็เป็นร้านค้าเหรอ เอ่อ อ่ะ โผล่ตรงกลางนี้เลยนะครับ เรามี quest ไหม quest เรายังไม่ผ่านนะ เอ่อ เดี๋ยวเราสร้าง พวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การตกแต่งที่สวยงาม <laughs> การตกแต่งที่สวยงามเป็นยังไง เอาไว้แบบ เออ ลูกค้ามาโซนนี้แล้วเราก็แบบ มาซื้อของมาดูน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีห้องน้ำห้องท่า ใครจะมาก็มาอย่างเงี้ยครับ อืม อย่าลืมต้องมีที่นั่งมีที่อะไรด้วยนะ เช็คเงินด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าซื้อจนหมดนะครับ มีป้ายประกาศอยู่ตรงนี้ ป้ายประกาศ มีแผนที่บอก แล้วก็อย่าลืมร้านขายของนะครับ มันต้องมีร้านขายของนี่เราเราเพิ่มเป็น ร้านขายลูกโป่งเลย ร้านขายลูกโป่งหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ พิซซ่าอีกหนึ่งจุด เป็นแบบซุปเปอร์ซุปเปอร์ย่อมย่อมเหมือนตรงเนี้ย ให้คนมาแบบ เดินมาซื้อของซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพลิดเพลินกับการ ช้อปปิ้ง นะเห็นไหมเวลาเขาเดินเขาก็จะเดินออกตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้มัน เหมือนจะเกะกะ <laughs> ต้องทำทางให้มันสวยๆหน่อย อืม ใช้เป็นผนังสีแดงแล้วกัน โอ้ อันนี้บริจาคเงิน แปดพัน นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สร้างร้านเบอร์เกอร์ โอเค ทางเดินเข้าห้องน้ำ ทะลุหากัน เดินตรงนี้นะครับ ทะลุหากัน สามช่อง อืม ทำให้มันเหมือนหัวมุมไหม ประมาณนี้เหรอ แต่ร้าน ร้านมันใหญ่โตมโหฬารมากเลย ร้านเนี้ย <laughs> ไว้นี่แหละ ใช้เป็นกระเบื้องสีแดงนิดๆหน่อยๆนะครับ ตกแต่ง ประมาณนี้ คุมเลยดีกว่า อ่า คุมให้หมดนะครับ เป็นพื้นที่การค้า พื้นที่การค้าของเราเนี่ย ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ เพราะยังติด อันนี้อยู่นะครับ มีการตกแต่งที่สวยงามด้วย ตรงนี้นะครับ ทะลุมาปั๊บ เหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไร เผื่อคนเดินทางมาเหนื่อยๆนะครับ แล้วต้องการที่นั่งพัก มีที่นั่งพักให้สองที่ พร้อมกับ กระถางต้นไม้ในการตกแต่งที่สวยงาม อย่างละอัน แล้วก็ ใส่สีแดงเพิ่มอีกสักหน่อย นะ ประมาณนี้นะครับ นี่ด้วยฟ้าบ อืม โซนนั่งชิลโซนนั่งชิลแบบอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไป อย่าลืมอีกหนึ่งสิ่งนะครับตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ ถังขยะด้วยนะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ไว้ข้างร้านพิซซ่า แล้วก็ถังขยะไว้หน้าป้ายอ่าจะได้ครอบคลุมหน่อย แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตู้ขายต่างๆนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะตู้กดน้ำเนาะนี่ ตู้กดน้ำ อ่าตู้กดน้ำ ตู้กดอาหารแล้วก็ตู้กดช็อกโกแลต ผมอยากมีบูธของฝากอีกสักอันกันนะ ถ้ามีบูธของฝากอีกสักอันนี่ถ้าจะแจ่มเลย ไว้มุมไหนดีมุมนี้เหรอ นี่ นี่ไหม อืม ของฝากเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่มีที่ลงมีขายสายไหมตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ของฝากอยากได้ของฝากเนาะเวลาคนเข้ามา อ้าวแวะมาซื้อได้เลยนะครับแวะมาซื้อได้เลยอย่างเงี้ย ย้ายป้ายตรงนี้ไว้มุมนี้ อ่าต้นไม้ อ่า ข้างร้านพิซซ่านะครับ อ่า ของฝากของฝากของฝากนี่ไงบูธของฝาก แวะมาซื้อกันได้นะครับแวะมาซื้อกันได้ของเราขายไม่ไม่แพงนะครับแล้วก็ไม่ถูกนะครับ ตกแต่งด้วยดอกไม้ไปหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วทำไมคนมันชอบไปเดินข้างหลังกัน ยังไม่ตกแต่งไม่เสร็จอ่ะจะได้เดินไวๆขึ้นหน่อย เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของไฟ เออเท่เลยนี่ อ่ะ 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 จะได้แบบสว่างนิดนึง สว่างหน่อยๆตรงนี้ยังมีช่องว่างนะครับ อันนี้ไว้หัวมุม โอเคผู้คนจะได้เดินเลาะไปเลาะมาได้ ตรงนี้ยังมีพื้นที่ว่างเดี๋ยวใส่เป็น ธรรมชาตินะครับ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าประมาณนี้ สวยงาม เหลือ พื้นตรงนี้นะครับยังโล่งๆหน่อยเดี๋ยวเราใส่เป็นพื้นนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ สวยงามละ เหลืออีกช่องนึง ช่องนึงก็ใส่เป็นสีแดงไว้กันปั๊บ อีกไหมอ่ะปั๊บอ่า โอเคนะครับ เผื่อมีพื้นที่อะไรสามารถต่อเติมได้ตรงนี้นะครับมันมีแน่นอนหรือใส่เป็นร้าน ร้านอันนี้ก็ได้นะอ่า อะไรดีนี่ไง นี่ไงล่ะแล้วก็ อีกอันก็เป็นร้านป๊อปคอร์นไหม นี่ไงล่ะ ประมาณนี้นะครับก็เป็นแบบชุมชนซื้อของซื้ออาหารซื้ออะไรเลยแถวนี้ จัดเต็ม สามารถทะลุมาแล้วก็มาซื้อได้เลยแถวนี้มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับคุณสามารถนั่งรถไฟฟ้าตรงนี้แล้วก็มาทะลุตรงนี้ได้ หรือใครอยากเดินเท้ามาก็เดินได้นะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเคภารกิจเสร็จสิ้นนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับแต่ผมขอตัดจบ part ไว้เพียงตรงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายแล้วเจอกัน